ค่ะส่วนผสมในการทำขนมเอแคลร์นะคะก็จะมีนะคะ แป้งเค้ก 75 กรัม แป้งข้าวโพด 30 กรัม น้ำตาลทราย 75 กรัม ไข่ไก่ 6 ฟอง ไข่ไก่เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะในส่วนกับไส้กับ แป้งนะคะ เนยสดรสจืด 70 กรัม เนยเดี๋ยวเราก็จะแบ่งเป็น2ส่วนเช่นกันนะคะ เกลือเศษ1/4ช้อนชานะคะตรงนี้ถ้าใครใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือนะคะเพราะว่าแหม่มตอนนี้แหม่มใช้เนยจืดก็เลยใส่เกลือนะคะกลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา นมสดรสจืด 400 ml น้ำเปล่า 120 ml ค่ะ ส่วนอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำนะคะที่เราจะต้องเตรียมนะคะก็จะต้องมีตะกร้อตีไข่นะคะวิชนะคะแล้วก็ พายนะคะใช้กวนไส้นะคะ หัวบีบ นะคะหัวบีบนี่ใช้ไซส์ไหนก็ได้แล้วแต่ตามชอบเลย ถุงนะคะที่จะใส่ สำหรับใส่ไส้นะคะ2ใบใส่ไส้และใส่แป้งนะคะ แล้วก็แหม่มมีตัวช่วยก็คือกระบอกน้ำหรือกระบอกแก้วอะไรก็ได้ใหญ่ๆเพื่อที่เราจะใส่ถุงบีบลงไปในการใส่ไส้ ขั้นตอนแรกนะคะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะในการทำขนมเอแคร์นะคะต้องเปิดเตานะคะเพื่อที่จะ warm ไว้นะคะแหม่มจะใช้อยู่ที่ไฟ 200เตาบนล่างนะคะพัดลมนะคะก็ประมาณ 20 นาทีนะคะเดี๋ยวแหม่มจะเปิดเตาอบไปเลยนะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนในการทำนะคะแหม่มจะแยกในส่วนของไส้กับแป้งไว้นะคะเรามาทำพร้อมๆกันทีละขั้นตอนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะแหม่มก็ได้แยกในส่วนของไส้ออกมาแล้วนะคะในส่วนของไส้ก็จะมีนมสดรสจืดนะคะ กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา นะคะ เนยจืด20 กรัมนะคะแป้งข้าวโพดนะคะ30 กรัม น้ำตาลทราย75 กรัม ไข่ไก่4 ฟองนะคะ อันดับแรกเลยนะคะเดี๋ยวแหม่มจะเอานมไปตั้งเตานะคะให้ร้อนนะคะแล้วเพื่อที่จะมากวนกับไข่นะคะ ค่ะเดี๋ยวในระหว่างที่รอนะคะแหม่มจะแยกไข่แดงกับไข่ขาวไว้นะคะเราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ เสร็จแล้วนะคะหลังจากที่แหม่มได้แยกไข่แดงออกจากไข่ขาวนะคะเดี๋ยวเรามาตีไข่แดงกับน้ำตาลกันนะคะ เราจะใส่ไข่แดงไปกลิ่นวานิลานะคะใส่ลงไปเลย บางท่านอาจจะใส่กลิ่นวานิลาสุดท้ายเลยนะคะพร้อมกับเนยก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ ค่ะตอนนี้นมเราก็ร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเทนมลงไปนะคะครึ่งหนึ่งก่อนนะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเทกลับไปอีกรอบนึงแล้วก็เอาไปตั้งเตานะคะไปกวน เดี๋ยวเราจะเอากลับไปตั้งเตานะคะไปกวนนะคะ ค่ะเรากลับมาตั้งเตานะคะใช้ไฟปานกลางนะคะกวนไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วนะคะ ไส้เดี๋ยวเรามาพักกันนะคะใส่กระมังพักไว้ เราจะใช้ฟิล์มแรปนะคะ เราจะใช้ฟิล์มแรปนะคะเราต้อง แรปลงไปข้างล่างนะคะให้เนื้อไส้นะคะแนบกับฟิล์มนะคะเพื่อที่จะไม่มีอากาศนะคะ จะทำให้ไส้เก็บไว้ได้นานนะคะเพราะไม่มีอากาศจะไม่มีไอน้ำ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไส้ไว้นะคะ ในระหว่างนั้นเราจะมาทำในส่วนของแป้งกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำในส่วนของแป้งกันนะคะ ส่วนของแป้งก็จะมีแป้งเค้กนะคะ 75 กรัม เนยสดรสจืดนะคะ 50 กรัม เกลือเศษ1/4 ช้อนชานะคะ ไข่ไก่ 2 ฟอง เดี๋ยวแม่จะแยกจะตีไข่ไว้เลยนะคะ น้ำเปล่า 120 ml เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำกับเนยนะคะ ไปตั้งเตาให้เดือดนะคะ เพื่อที่จะมาใส่แป้งแล้วก็จะเอากลับลงไปผัดอีกทีนึงนะคะเราจะเอาไปตั้งเตานะคะ ให้เดือดค่ะในระหว่างที่เรารอเนยนะคะ เดี๋ยวเรามาร่อนแป้งนะคะ กับเกลือนะคะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะตีไข่ไว้ค่ะ แล้วตอนนี้เนยกับน้ำมันที่ตั้งในเตาไว้เดือดแล้ว เดี๋ยวแหม่มจะนำแป้งไปผัดกับที่เตานะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เนยก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งใส่ลงไปนะคะเราจะยกลงออกจากเตาก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็คนนะคะ คนให้แป้งกับเนย น้ำเข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะเอา ยก ตั้งเตาผัดอีก สักพักนึงนะคะ ให้เราคนนะคะ จนแป้งกับเนยน้ำเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งเตานะคะ ผัดอีกสักพักหนึ่งนะคะเพื่อที่จะ ให้แป้งนี้สุกนิดนึงนะคะ ทีนี้แหม่มก็ใส่ไข่ไปแล้วนะคะ1 ฟอง เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ไข่ใบที่2เสร็จแล้วค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาใส่ถุงบีบกันค่ะ เสร็จแล้วเรามาใส่ถุงบีบกันนะคะ กรรไกรตัดปลายนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาบีบกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้แหม่มก็ใช้ถาดนะคะ ที่รองอบนะคะ เป็นแผ่นซิลิโคนนะคะ ที่สำหรับทำมักกะลองนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่ามันมีวงของเขานะคะ เราสามารถเลือกไซส์ได้นะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ แต่ถ้าหากเพื่อนๆไม่มีนะคะ ก็ใช้กระดาษรองอบนะคะ ตัดแล้วก็เอาเหรียญนะคะ หรือหาวงกลมมานะคะ วงให้เป็นวงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาบีบกัน เดี๋ยวมาบีบเลยนะ จะเว้นระยะไว้นะคะ เว้นช่องกลางไว้เพื่อที่จะเวลามันพองก็จะเป็นรูอากาศนะคะ ข้างในเราจะได้ไม่ต้องเจาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบนะคะ ก่อนจะเข้าเตาอบเราจะฉีดน้ำนิดนึงนะคะพรมน้ำนะคะ ใช้ฟ็อกซี่นะคะ เข้าเตาอบกันเลยนะคะ ก่อนจะเข้าเตาอบเดี๋ยวเราจะลดไฟอยู่ที่180นะคะ พร้อมเข้าเตาอบแล้วค่ะ ค่ะ ในระหว่างที่เรารอตัวแป้งสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาไส้ใส่ถุงบีบกันนะคะ นี่นะคะไส้หลังจากที่เราพักแล้ว มันจะใส่แค่ส่วนนึงก่อนนะคะ ทีนี้ ถ้าเราไม่ใช้หมดเราสามารถเก็บเข้าตู้เย็นได้นะคะ แล้วนะคะเดี๋ยวเรา มารอแป้งสุกกันนะคะแล้วก็มาใส่ไส้นะคะค่ะตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาออกจากเตาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกนะคะใส่ ตะแกรงนะคะเราจะพักใส่ตะแกรงไว้นะคะ ให้มันเย็นสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะมาใส่ไส้กัน ตอนนี้ในส่วนของตัวแป้งก็เย็นแล้วนะคะเดี๋ยว เราจะบีบไส้นะคะ สังเกตไหมคะ ที่แหม่มบอกว่าให้เว้นไว้นะคะ จะมีรูตรงกลางนะคะแล้วก็ไม่ต้องหามีดหรือส้อมเจาะหรือ เราสามารถบีบเข้าไปได้เลย ส่วนไส้นี้ ถ้าเราชอบมากเราก็บีบให้เต็มเลยนะคะแต่สำหรับแหม่มจะไม่ชอบไส้เยอะ แหม่มจะใส่พอดีเลยนะคะ บางคนชอบทานไส้ก็จะใส่เยอะ บางอันก็ไม่มีรู เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่ไส้เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วค่ะเอแคร์สูตรหวานนุ่มละมุนลิ้นนะคะ ค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ จะลองนำสูตรนี้ไป ทำทานเองที่บ้านหรือไม่ก็ทำไว้ขายเพื่อเพิ่มรายได้ก็ได้นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็เข้าไปดูในคลิปวิดีโอย้อนหลังของแหม่มนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะแปะสูตรไว้ให้นะคะ แล้วถ้าหากว่าดูแล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ หรือว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหม่มด้วยนะคะเผื่อคราวหน้าแหม่มจะได้มีคลิปวิดีโอในการทำขนมหรืออาหารใหม่ๆ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะไปทานเอแคร์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ